ครูเนี่ย เห็นเด็กมาเยอะค่ะแล้วก็เราก็ไม่ได้หวังที่อยากจะได้อะไรของ เด็กๆตอบเด็กบางคนเนี่ยไม่สามารถที่จะวาดรูปสื่อสาร ไม่สามารถที่จะเขียนเรียงความด้วยภาษาที่สวยหรูส่งให้เราในวันไหว้ครูหรือว่าเรียงความดีๆให้เราเพราะว่าเขาเป็นเด็กพิการ แต่สิ่งที่เขาจะให้เราได้ก็คือแววตาของเขาที่บอกเราว่าขอบคุณนะคะซึ่งน้อยคนนักที่จะมองแววตาของคนพิการออกได้ว่านั้นคือแววตาของคำว่าขอบคุณซึ่งเขาไม่สามารถให้เราด้วยได้ด้วยรูปภาพสวยๆที่เขาวาดไม่ให้เราไม่ได้ด้วยสิ่งของหรือเขียนเรียงความเพราะๆไม่เป็น พูดยากค่ะดูที่แววตาแล้วก็ เขาก็จะบอกเองนะคะว่าเขาขอบคุณ
สวัสดีครับคุณครูผู้บริหารประชาชนผู้ปกครองทุกท่าน วันนี้ผมก็กลับมาในรายการครูผู้สร้าง ซึ่งรายการวันนี้จะมีความเป็นพิเศษอย่างยิ่งนะครับเพราะว่าเราต้องทำในลักษณะของ แบบไม่ใช่ social distance อย่างเดียวนะฮะอันนี้คือเป็นลักษณะของ remote distance ของการสัมภาษณ์ระหว่างตัวผมเองที่นั่งอยู่ที่ห้องจักรพรรดิของ khurusapha กับคุณครูจันแรมที่อยู่ที่อำเภออมก๋อยจังหวัดเชียงใหม่ ครับแต่เรื่องราวนั้น เป็นเรื่องราวที่ผม ได้ศึกษาดูแล้วได้ติดตามดูแล้วเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากๆเพราะมันเป็นเรื่องของความยิ่งใหญ่ของ ใจของครูคนหนึ่ง ที่มองเห็นเด็ก พิเศษต่างๆที่น่าจะมีโอกาสที่เขาได้สร้างคุณค่าให้กับชีวิตเขายิ่งขึ้นไป เชิญชมวิดีโอชุดนี้แล้วเดี๋ยวเรามาคุยเจาะลึกกันต่อไปนะครับเชิญชมครับ
สิ่งที่เราเห็นคุณค่าของเด็กพิเศษก็เพราะว่าเราเห็นคุณค่าของทุกอย่าง พอมองเห็นคุณค่าทุกอย่างแล้วเอ้าแล้วทำไมชีวิตคนที่มันเป็นถึงชีวิตคนอะคนหนึ่งคนที่มีค่าเพียงแต่พิการไม่สมประกอบทำไมเราจะไม่ ยื่นมือเข้าไปช่วย ครูชื่อนางจันแรมดวงเพชรบรรจุที่นี่ที่แรกแล้วก็อยู่ที่นี่มา 20 ปีแล้วค่ะ เมื่อก่อนก็คือใฝ่ฝันอยากเป็นคุณครูนั่นแหละค่ะตั้งแต่ตอนเด็กๆขึ้นมาวันแรกเลยก็ที่นี่ตอนนั้นยังเป็นปฏิทินดอยจะมีเวลา1 เดือนแค่10 วันเองได้กลับบ้านแล้วไม่มีไฟฟ้าโทรศัพท์ไม่มีกลับบ้านเองก็ไม่ได้เพราะทางมันลำบากใช้เวลา 7-8 ชั่วโมงเละเป็นโคลนหมดเลยก็เลยตัดสินใจฉันทนไม่ได้แล้ว20 วันเพราะคิดถึงลูกที่2 เดือนอยู่ที่บ้าน ก็เลยเดินนะจากที่นี่ไปถึงกลางทาง20 กิโลแล้วก็ไปโบกรถเพื่อลงไปอมก๋อยอีกครึ่งทาง เดินอย่างนั้นรู้สึก3 ครั้งอะค่ะ ปกติครูทำ4 บาทแต่วันนี้ทำ2มาอยู่ที่นี่ก็ชอบที่นี่เพราะว่าเมื่อก่อนนั้นเป็นพื้นที่ป่าที่อุดมสมบูรณ์มีความพอเพียงแล้วก็มีวัฒนธรรมของชาวกะเหรี่ยงที่งดงามก็หลงไหลตรงนั้นแล้วก็อยู่แล้วเราก็ชอบ แต่พอตอนหลังมาเราก็เจอปัญหาที่ว่ามีเด็กพิเศษพิการเยอะ เข้ามาก็เจอเด็กพิเศษพิการเลยแล้วก็ณวันนี้เราก็เจอปัญหาที่สองคือสังคมเปลี่ยนไป ป่าถูกทำลายเป็นป่าพืชเชิงเดี่ยวใช้สารเคมีมาก แล้วก็ชาวบ้านกับเด็กๆประสบกับปัญหาเกี่ยวกับสารพิษตกค้างในอาหารอะไรพวกนี้เยอะแยะเลยแล้วก็เด็กสุขภาพไม่ดี3 คนนะคะในโรงเรียนนี้ที่เป็นทางด้านสติปัญญาแต่ยังไม่มีทะเบียน 11 แล้วยังไม่มีทะเบียนคนพิการเพราะครอบครัวยากจนมากค่ะ ตอนนั้นเรายังไม่มีคำว่าพิเศษคืออะไร รู้อย่างเดียวว่าพิการ คำว่าสถานศึกษาเรียนร่วมก็ยังไม่มี อบรมครูการศึกษาพิเศษก็ไม่มีไม่รู้จักแต่เรารู้อย่างเดียวว่าเขาพิเศษพิการเราต้องช่วยเหลือให้มาเรียนด้วยกันน่ะรู้อย่างเดียวว่าอยู่ที่บ้านไม่ดีแน่ต้องให้มาเรียนแล้วก็ทำยังไงช่วยเหลือเพราะไม่มีหน่วยงานไหนช่วยก็ไปขอ แพมเพิร์สผ้าอ้อมอะไรมาให้เขาใส่เอากางเกงวอร์มเยอะๆมาให้เขาใส่อย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เรื่อยๆพอเราศึกษาจากเด็กที่มันพิการร่างกายก่อนก็ตามมาเอ๊ะทำไมเด็กบางคนถึง สมองไม่เหมือนคนอื่นเลยอ่ะ ก็ไปเปิดในตำราไปดูไปศึกษาอ๋อบกพร่องการเรียนรู้ ก็ศึกษาสอนมาเองเรื่อยๆจนพ.ศ. 2552 ค่ะโรงเรียนเนี่ยถึงจะได้เริ่มมีคำว่าการศึกษาพิเศษเข้ามาไปอบรมแล้วก็ขอเป็นโรงเรียนแกนนำเด็กพิเศษเราก็ได้เป็นโรงเรียนแกนนำแต่ 2555 เราทำได้ดีแล้วคือว่าเอาเด็กพิเศษบกพร่องการเรียนรู้เนี่ยไปแข่งทักษะทางวิชาการประดิษฐ์ม้าฟางข้าวได้รางวัลชนะเลิศของประเทศ ทีนี้เราก็ได้ตำแหน่งครูพี่เลี้ยงเด็กพิการเข้ามาก็เริ่มชัดเจนครูก็ไปสอนเสริมไปฝึกการเป็นครูผู้ดูแลเด็กพิเศษ ก็จะคุยภาษาเมืองถ้านักเรียนมาก็จะหยุด เมื่อก่อนเขามองข้ามนะคนพิการไม่มีค่าก็ต้องถูกกักตัวอยู่ในบ้านพ่อแม่ก็ไปทำงานอย่างมณีล่ะเนี่ยเราให้เขามีอาชีพในโรงเรียนนะเด็กมันได้พัฒนาการดีกว่าอยู่ที่บ้านเราต้องฝึกให้เด็กที่พิการเนี่ยเป็นที่ยอมรับของคนในโรงเรียนจะทำงานได้มีประสิทธิภาพแค่ไหนเราต้องพิสูจน์ให้เขาเห็นว่า เด็กของเราทำได้ คนหนึ่งคนที่มีค่าเพียงแต่พิการไม่สมประกอบทำไมเราจะไม่ ยื่นมือเข้าไปช่วยเรายื่นไปช่วยเขาไม่ไหวเพราะเราไม่มีอะไรอ่ะ เราอยู่บนดอยแล้วก็เป็นคนแก่คนหนึ่งเท่านั้นเองไม่มีอะไรมีแต่ความรู้อยู่ในสมองถ่ายทอดออกมาเขารับบ้างไม่รับบ้าง แต่เราต้องไปชวนให้คนอื่นมาหยิบยื่นมือไปด้วย แค่ฟังคำถามก็อยากร้องไห้แล้วเนี่ย ตัวเองถามตัวเองอย่างนี้มาตลอดเลย คำสุดท้ายก่อนตายคืออยากเจอลูกศิษย์เราเนี่ยอยากเจอทุกคนในชุมชนที่เป็น ที่แทนเราได้เนี่ยบอกว่าช่วยกันดูแล คนพิการที่นี่ต่อไป ให้เสมือนครูยังอยู่ที่นี่ ให้เข้มแข็งอย่างนี้ค่ะ เรามีสิ่งหนึ่งที่เรา สามารถทำได้นั่นก็คือทรัพยากรทั้ง
วิดีโอครูผู้สร้างเนี่ยผมจะพยายามสัมภาษณ์นักเรียน ลูกศิษย์ แต่เพราะว่า น้องมณีที่เราเลือกมาเนี่ย น้องมณีอันแรกคือพูดไม่ได้ แต่แชทได้ในไลน์ตอนนี้ส่วนหนึ่งคือครูจันแรมต้องทำหน้าที่ เป็นคนสื่อสารทั้งตัวของครูจันแรมเองเรื่องราวทั้งหมดและสื่อสารแทนน้องมณี โอเคนะครับอันนี้คือความแตกต่างของวิดีโอชุดอื่น พอเรามาเจอเด็กพิเศษตรงนี้เนี่ย ใช้แนวการสอนแบบไหน pedagogy คือการสอนแบบไหนที่แตกต่างจากเด็กธรรมดา ประเด็นแรกคือแบบไหนอันที่สองคือใช้เวลาในการสอนเนี่ย ต้องมากขึ้นหรือน้อยลงอะไรยังไงบ้างอันนี้คือคำถามแรกครับ
เวลาสอนเด็กพิเศษเนี่ยเราใช้เวลามากค่ะ มากจน เราต้องตัดเวลา ที่เด็กพิเศษจะไปทำเหมือนเด็กปกติที่บางส่วนที่คิดว่ามันไม่จำเป็นออกทิ้งเช่นกิจกรรมภาคเช้าที่เก็บขยะในโรงเรียนหรือว่าเข้าแถวหน้าห้องก็คือสอนเสริมตอนเช้าเลยเด็กมาถึงเด็กพิเศษต้องเรียนสอนเสริมก่อนแล้วก็ชั่วโมงลดเวลาเรียนเนี่ยเราก็ต้องฝึกทักษะในงานอาชีพให้กับเขาแล้วก็เสาร์อาทิตย์อีกนะคะจนเด็กเนี่ยมีความสามารถแค่ไหนเรายังรู้ไม่ได้หรอกมันเพราะว่ามันหลากหลายจนกว่าเด็กคนนั้นอ่ะเราเห็นว่าเขาชอบสิ่งนั้น เอาสิ่งที่เขาชอบก่อนเขาจะหยิบจับสิ่งนั้นเช่นทำอาหารก็จะชอบพอชอบปุ๊บไหนลองมาทำลองทำผิดทำถูกเด็กพิเศษบางคนนะคะตำน้ำพริกเนี่ย ถึงรู้ว่าเขาชอบทำอาหารแต่การตำน้ำพริกของเขาเนี่ยใช้เวลาเป็นชั่วโมงแต่เราก็ต้องฝึก ฝึกแล้วฝึกอีกเป็นร้อยครั้งเป็นไม่รู้จะกี่ครั้งจนกว่าเขาไปสามารถไปแข่งทักษะในระดับภาคการทำอาหารได้อย่างเงี้ยค่ะแต่ขอขยายความนิดนึงนะคะว่าพอ2เท่าปุ๊บเนี่ย เด็กเรียนรู้วิธีทำแล้วเด็กชอบแล้วด้วยเนี่ยมันจะทำให้เด็กคนนั้นอ่ะมีศักยภาพเกินกว่าเด็กปกติอีกซะด้วยซ้ำค่ะ
นี่แหละคือความลับที่ผมอยากจะรู้
เด็กปกติเนี่ยบางครั้งเนี่ยชอบก็จริงแต่ทำได้ดีก็จริงแต่มันจะมีพิกัดของความที่ว่าทำได้สำเร็จเนี่ยชิ้นงานออกมาได้แค่นั้นแต่เด็กพิเศษนะใช้เวลามากกว่าฝึกเยอะกว่า แต่บวกกับความที่เขาชอบและมุ่งมั่นเนี่ยปรากฏว่า เด็กพิเศษเนี่ยชิ้นงานออกมาจะสวยมากกว่าเด็กปกติซะด้วยซ้ำนะคะ
ผมได้ยินว่า ชิ้นงานของน้องมณีเนี่ย ที่คุยกับทาง คุณครูจันแรมครั้งแรกก็คือว่ากลายเป็นของที่ให้กับคนเป็นเหมือนกับว่าชิ้นงานผลิตภัณฑ์กตัญญูอะไรสักอย่างใช่ไหมครับ
ค่ะเป็นผ้าทอกตัญญูค่ะที่มอบให้กับผู้ที่
เป็นผ้าทอกตัญญู
ค่ะ
มอบให้ใครนะครับ
ที่มอบให้ผู้ที่มีอุปการะคุณให้กับโรงเรียนค่ะเช่นมีผู้ใหญ่ใจดีมามอบของให้กับโรงเรียนเราก็จะให้ผ้าทองน้องมณี
เอาละ อันนี้มาในเรื่องของ Digital Literacy การใช้มือถือ ที่คุยกันคร่าวๆเนี่ย น้องมณีเขียนไม่ได้ นะครับ วาดรูปอะไรก็ไม่ได้แต่ได้ยินว่าเวลาคุยกันเนี่ยความสัมพันธ์ระหว่างคุณครูจันแรมกับน้องมณีเนี่ย มีการคุยกันเรื่องแชทในการทำรายงานประจำวันเนี่ยค่อนข้างจะเยอะเล่าให้ฟังคร่าวๆสิครับเป็นยังไง
คือเวลาปกติของวันนี้ก็ต้องทำงานให้กับโรงเรียนนะคะโดยเป็นครูผู้สอนงานอาชีพโดยตั้งแต่8 โมงถึง4 โมงเย็นเนี่ยเขาจะได้พักแค่1 ชั่วโมงตามเวลาที่พวกเราทำงานเลย ดิฉันเองก็ต้องคุณครูเองก็ต้องไปสอนหนังสือให้กับนักเรียนชั้นป.4 ตั้งแต่ตอนเช้าจนถึงตอนเย็นดังนั้นเราจะมีเวลา
ใช่ครับ
เล่าเรื่องการทำงานที่เราสองคนได้ผ่านอะไรกันมาเนี่ย ในตอนกลางคืนตอนค่ำประมาณตั้งแต่6 โมงจนถึงตอนค่ำเลยว่าเกิดปัญหาอะไรบ้างนะคะ
ทางแชทใช่ไหมฮะใช้ทางแชท
ทางมือถือค่ะ มณีก็จะส่งภาพมาให้ว่าวันนี้เนี่ยเขาได้สอนน้องๆในโรงเรียนชั้นไหนแล้วก็สอนกี่คนมีใครบ้างสอนเขาทำอะไรโดยการถ่ายภาพมาให้บางครั้งก็ถ่ายวิดีโอมาให้
ทั้งคลิปทั้งแชท
เราก็จะเห็นนักเรียนของเราที่เข้าไปเรียนกับน้องมณีในงานอาชีพซึ่งเป็นงานทอผ้านั้นว่าอ๋อเด็กคนเนี้ยเด็กกลุ่มเนี้ยตั้งใจแค่ไหนอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราก็จะชี้แนะให้เขาฟังว่านอกจากสอน สอนหลายเรื่องค่ะว่านอกจากทอผ้าแล้วเนี่ยควรสอนระเบียบในการจัดเก็บอุปกรณ์ให้เรียบร้อยสอนให้เขาเป็นกุลสตรีนั่งให้สวยๆนะลูกเวลาทอผ้าแล้วก็มีความอดทนมีความเอื้ออาทรให้แก่กันและกันเช่นเพื่อนนะทอไม่ได้เพื่อนอีกสองสามคนก็ควรจะมาช่วย
ครับ เมื่อกี้คุณครูจันแรมบอกว่า ตั้งแต่6 โมงเย็นไปจนถึงค่ำๆยังคุยกันอยู่ทางแชทและแชร์คลิปวิดีโอ แล้ว ผมได้คุยกับครูจันแรมซึ่งผมอยากจะถามเหมือนกัน ครูจันแรมมีความร่วมมือกับพ่อแม่ครูของน้องมณียังไงบ้างคือเข้าใจว่า ถึงจุดจุดหนึ่ง เห็นเล่าฟังบอกว่า น้องมณีตอนตัวเล็กๆแล้วไปทำน้ำร้อนลวก ใช่ไหมครับแล้วก็มีความรู้สึกว่า เฮ้ยเราไม่ได้เราปล่อยไม่ได้แล้วเหมือนกับเราทำหน้าที่เป็นพ่อแม่ที่สอง ในเวลาเดียวกันคือคงไม่ใช่การเรื่องตามงานในการทำคลิปหรือว่าการทอผ้าอย่างเดียว แต่เราอยากที่จะแบบ ช่วยดูแลเขาในกรณีที่พ่อแม่เขาออกไปทำงานข้างนอกอย่างนี้ใช่ไหมครับ
คือขอขยายความนิดนึงว่าพอมณีกลับไปที่บ้านแล้วเนี่ยเราก็จะบอกเขาว่าเคยคุยกับคุณแม่บ่อยๆเลยว่าให้ช่วยดู น้องมณีด้วยเนี่ยถึงแม้ว่าเขาจะ โตแล้วก็ตามทีเงินที่ได้จากการทำงานนั้นขอที่โอนเข้าธนาคารของมณีนั้นที่มณีสั่งจ่ายเพื่ออะไรก็ตามหรือว่าเพื่อนำไปซื้อของจำเป็นในชีวิตก็จริงเนี่ยขอให้ควบคุม รายจ่ายให้น้องมณีมีเงินเหลืออย่างน้อยเดือนละประมาณ
อื ม
2,000 บาท
พ่อแม่ที่สามอย่างแท้จริง
เก็บเอาไว้เพื่อวันหนึ่งเนี่ยเขาจะได้มีใช้ในอนาคตถ้าไม่มีงานทำ
<laughs> ครับ มี saving
ซึ่งตอนนี้น้องมณีก็มีเงินในธนาคารประมาณ 2-3 หมื่นบาทแล้วค่ะ
โอ้สุดยอดเลย
แล้วก็ต้องสอนค่ะสอนให้เขารู้จักประหยัดแล้วก็รู้จัก ใช้เวลาว่างที่บ้านให้เป็นประโยชน์
ครูมณีจันทร์กับน้องมณีนี่ ผูกพันรู้จักกันมานี่กี่ปีแล้วครับแล้วตอนนี้เนี่ย สิ่งที่ทำให้มาตลอดเนี่ยน้องมณีเขาสื่อสารหรือ ให้อะไรตอบแทนทางคุณครูครับ
คือว่าครูเนี่ย เห็นเด็กมาเยอะค่ะแล้วก็เราก็ไม่ได้หวังที่อยากจะได้อะไรของ เด็กๆตอบเด็กบางคนเนี่ยไม่สามารถที่จะวาดรูปสื่อสาร ไม่สามารถที่จะเขียนเรียงความด้วยภาษาที่สวยหรูส่งให้เราในวันไหว้ครูหรือว่า
อืม อืมอืมอืม
เรียงความดีๆให้เราเพราะว่าเขาเป็นเด็กพิการ
ครับ
แต่สิ่งที่เขาจะให้เราได้ก็คือแววตาของเขาที่บอกเราว่าขอบคุณนะคะ
แววตา
ซึ่ง น้อยคนนักที่จะมองแววตาของคนพิการออกได้ว่านั้นคือแววตาของคำว่าขอบคุณซึ่งเขาไม่สามารถให้เราได้ด้วยรูปภาพสวยๆที่เขาวาดไม่ให้เราไม่ได้ด้วยสิ่งของหรือเขียนเรียงความเพราะๆไม่เป็น พูดยากค่ะดูที่แววตาแล้วก็ เขาก็จะบอกเองนะคะว่าเขาขอบคุณ แค่นี้ก็อิ่มใจแล้วล่ะค่ะท่าน
เห็นเขาว่าเขาแบ่งเห็นแบ่งข้าวหรือผลผลิตบางอย่างของเขาให้กับคุณครูในโอกาสสำคัญป่ะฮะ
โอกาสนั้นรู้จำได้ว่าเป็น2ครั้งที่เขาแบ่งให้ แล้วก็เป็น2ครั้งที่ครูบอกเขาเองว่า จะมีแขกมาเยี่ยมมณีนะ มาเป็นกรมแรงงานจะมาเยี่ยม แล้วก็ พี่จากหน่วยงานอื่น เขาจะมาเยี่ยมดูว่ามณี เป็นคุณครูในโรงเรียนนี้แล้วนะ เขาเห็นแล้วเขาดีใจมากว่ามณีเป็นครูที่เก่งมาก สอนน้องๆในโรงเรียนทอผ้า เขาจะมาเยี่ยมมาดูว่ามณีเก่งจริงไหม
อืม
แค่อย่างนี้มณีก็ดีใจแล้วเขารุ่งเช้าเขาก็เอาข้าวสารมาให้ บอกว่า ให้ครูเอาไปทำอาหารให้แขกรับประทานค่ะ
เอาละครับผมคงไม่มีคำถามนะครับตื้นตันใจ <laughs> แต่ว่าผมอยากจะถามอย่างนี้ฮะคือ มาถึงตอนนี้แล้วนะครับ10 กว่าปี แล้วดูแลเด็กพิการมาก็เยอะแล้วก็จะมี ได้ยินว่าจะมีทั้งครูมณีแล้วก็จะมีน้อง หฤทัย ที่อาจจะเป็นตัวแทนในการสอนเด็กพิการได้ อันนี้คือครูตัวแทนตอนนี้เนี่ยลองบอก vision หรือว่าวิสัยทัศน์ของครูจแลนอีกนิดที่ครับว่าอยากจะเห็นอะไรในถ้าครูจแลนเนี่ยอาจจะแบบว่าต้องพักและต้องเลิกการเป็นครูแล้วเนี่ย จะเป็นยังไงต่อครับ
ในอนาคตนะคะ นางสาวหฤทัย ละวิยุ่งก็จะเป็นคนที่ว่าเป็นครูสอนเสริมที่เก่งมากนะคะ
อืม
แล้วก็ใช้คอมพิวเตอร์ได้ทำให้เด็ก ที่อ่านไม่ออกเขียนไม่ได้เนี่ยเกิดการเรียนรู้โดยเฉพาะเด็กพิเศษพิการเนี่ยเขามีความอดทนแล้วก็ตั้งใจนะคะ
อืม
แล้วก็เป็นคนที่อยู่ในท้องถิ่นด้วยสามารถสื่อภาษากะเหรี่ยงได้นะคะ เด็กก็จะเกิดความเข้าใจและเป็นกันเอง
อืม
ส่วนอีกคนนั้นมณีเป็นคนที่ถึงแม้ว่าจะสื่อภาษาไม่ได้ เขาก็จะใช้ภาษาของเขาเองในการสอนงานอาชีพ คืองานทอผ้า แต่ละตอนนี้เราก็เพิ่มเติมอาชีพให้เขาอีกก็คือให้มณีเป็นคนเก่งในเรื่องการแปรรูปอาหารนะคะ แล้วก็งานเกษตร
อ๋อแปรรูปอาหารด้วย
แล้วครูก็คิดว่าในอนาคตนั้นมณีจะเป็นคนที่เก่งในเรื่องการสอนงานอาชีพที่สุดของในโรงเรียนค่ะ
กับสองคนนี้น่าจะเป็นตัวแทนของครูจันแรมผมขอแสดงความยินดีด้วยว่าจะมีตัวแทนที่ประสบความสำเร็จทั้งคู่เลยแล้วก็เป็นดูโออ่ะ ครูผู้ช่วยดูโอซึ่งคนหนึ่งก็สื่อสารได้ดีอีกคนหนึ่งคือปฏิบัติดีเพราะว่าก็ ต้องไปคู่อยากจะบอกอะไร นะครับอยากจะมีส่งสารความรู้สึกอะไรกับทั้ง ครูมณีแล้วก็คนที่จะมาดูแล นักเรียนที่บ้านอมก๋อยในอนาคตครับ
ก็อยากจะบอกทั้งสองคนนี้ว่าให้มีความอดทน ถือว่าเด็กๆทุกคนที่จะเข้ามาในอ้อมกอดของเธอทั้งสองนั้นเป็นลูกเป็นหลานเป็นปกยอเหมือนกันก็ขอให้ทุ่มเทในการทำงานให้มากที่สุดค่ะ
นี่แหละครับผมคิดว่า นี่คือสะท้อนให้เห็นถึงคุณค่าของความเป็นหัวใจครู หัวใจครูที่มองเห็นคุณค่าของความเป็นมนุษย์ ไม่ว่าเขา จะอยู่ในสภาวะไหนเขาเกิดมาเป็นเด็กพิเศษ จะมีพิการจะบกพร่องอะไรก็แล้วแต่ ในจิตวิญญาณของครู ไม่มีใครบกพร่องเขามีความภูมิใจผมดูแล้วนะครับ key point ที่คุณครูจันแรมเนี่ยมาทุกวันนี้ได้เนี่ยมันมีพลังบางอย่างที่บอกว่าถึงแม้จะทุ่มเทการสอนการอบรม2เท่าผลที่เขาจะทำได้นี่มันมากกว่า2เท่า ของผลงานเขา แล้วเขายังสามารถจะเป็นครูตัวแทนครูจันแรมในอนาคตนี่ไม่ใช่2เท่านะครับอันนี้เป็น100เท่า ผมก็อยากจะชื่นชมแล้วก็ขอให้กำลังใจครูจันแรมโอเคครับก็ ขอบคุณมากครูจันแรมที่ เราอยู่ไกลกันแค่ไหนแต่ผมเซนส์ได้ถึง ความประทับใจความรู้สึกที่ดีแล้วผมเซนส์ถึงกำลังใจที่มีเพิ่มมาก เพิ่มพูนมากขึ้น ในอันที่จะมองเห็นลูกศิษย์2คนที่กำลังจะมาเป็นตัวแทน และได้ผลงานระดับชิ้นเลิศขึ้นมา ซึ่งอีกไม่นับไม่ถ้วนแหละครับต้องผลิตครูจากแหล่งตรงนี้แหละ ก็ขอให้ คุณครูทั้งหลายที่ชื่นชมในวันนี้นะครับที่ชมรายการในวันนี้เนี่ย จงดูเถอะครับว่าไม่ว่าสถานการณ์จะอยู่ในที่ธุรกันดารแค่ไหน ถ้าเราได้เห็นคุณค่าของคน ยังไงฟ้าก็มีตาครับ แล้วผมว่าหลังว่ารายการอันนี้น่าจะเป็นแรงบันดาลใจให้เรามอง นักเรียนเราลูกศิษย์เรามองคุณค่าเขาไปจนถึงเขาสามารถทำงานได้ ผมได้ยินครูจันแรมบอกว่า น้องมณีมีความสุขมากที่ได้เงินเดือน วันนั้นแต่งตัวสวยดูเป็นเปลี่ยนเป็นคนละคนดูเหมือนคนเกิดใหม่อะไรลักษณะนั้นตัวนี้เนี่ยผมคิดว่าตัวนี้ นี่แหละครับคือความสุขของคุณครู นะครับ ก็ขอบคุณครับมากครับคุณครูจันแรมครับแล้วก็ หวังเป็นอย่างยิ่งเราคงจะได้เจอกันอีกนะครับ สำหรับวันนี้ รายการก็ถึงเวลาแล้วนะครับ ก็ผมขอขอบคุณที่ติดตามนะครับและขอสวัสดีครับ
จริงๆความอยากรู้อยากเห็นของเด็กเนี่ยผมอยากจะพูดมากเลยว่ามันเป็นสิ่งที่เราควรให้ความสำคัญมากๆ
จริงๆการเป็นครูมันรู้สึกว่ามัน enjoy ในการที่เราไปสอนเพื่อนมันเหมือนเป็น ชีวิตของครูอยู่แล้วเป็นชีวิตของการที่เราต้องไปแบ่งปันอะไรให้ใครอยู่แล้วครับ
พยายามตอบทุกคำถามไม่ได้เราก็ต้องหาความรู้เพิ่มเติมเพราะบางทีการอยากรู้ของเด็กมันอาจจะเป็นเป้าหมายหรือเป็นตัวจุดประกายให้เขาเกิดอาชีพที่เขาอยากที่จะเป็นได้ด้วย